สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บาสนี่บ่เตะชุดนี้เลยบ่
ชุดนี้เลยค่ะ
เอาอีกเอาอีกเนี่ยก็จบ
เซิงเลยค่ะชุดนี้
พร้อมเชื่องเลย
หอมเซิงเลย
อู้จะว่า ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถครับผมภารกิจในมือนี้นะครับ เราจะพาน้องเปรี้ยวสุดสวยของเรานะครับ ผมไปกินกับอาจารย์หลอนสายจุยเป็นยังขึ้นนางขับรถแนวนั่นน่ะ
อู้แข็งครับ
ยังก่อนยังก่อนกลัวแวะ
ไปคิดดีได้ป่ะเนี่ย
บอแวะแรมแบบนึง แวะแรมแล้ว
เนี่ย
เออเร็วๆไป
จัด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 โรงแรมอยู่ฝั่งขวาเนี่ย
เอาเลยจอดเลยที สวัสดีครับผมพี่น้องสุขุสุขคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชองดูฮี Channel แก้วแก้วกันทั้งรถเลยนะครับทุกผู้ชมครับมือนี้มือสันวันดีครับ10 ปีลำ20 ปีลำบ่เห็นปวงมะยามมัง บัดว่าเขาขึ้นเหล่าจังเห็นเจ้าเธอเดียว10 ปีลำ20 ปีลำบ่เห็นหำมะยามดากหำประทำขี่กากมาฟาดดากอยู่บ่อเศร้า <laughs> แก้วอีกดอกหนึ่งครับผมมือนี้พิเศษครับชองดูฮีบริมาผู้เดียวเด้
มากับไผ
โดนๆจะได้พอกันครับ เสียตาพัทยี
เสียตีพัทยา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงครับซุมอนี้สบายดีบ่
บ่ครับขาดเงินใส่
โอ้ขายเงินใส่บ่ครับ อยากสบายบ่ครับบ่ต้องมีเงินใส่ก็สบายครับ
ยืม เห็นแนวไหนผูกข้อตาย
ผูกข้อตายครับผม นี่มื้อนี้เข้าบริมาเทเสียตีได้ครับมื้อนี้
กลัวแล้วโรงเรียนกู
นี่ครับหมอดขมากบินครับผม
สีมือนี่แมนมือดี
โมแมนโมแมนโมแมนแล้วโมแมนแล้ว
คือบางคนอาจจะงงว่าผู้ใดขับรถในชองดูฮีไปใส่มาใส่โดยตลอดนี่เลยครับ อาจารย์หลอนสายจุยครับผมสวัสดีครับ
นี่โสดทำซิ่งด้วยนะ
โสดทำซิ่ง <laughs> มือนี้พิเศษครับในฐานะที่ได้พ่อกันกับเสียตีพัทยาครับมือนี้โดนๆจึงได้พ่อไอ้ไส้
ครับผม สิพาไปใส่หมดเนี่ย
มือนี้พอดีคนนัดผู้สาวไว้
ไปผู้สาวไว้
บัดนี้เข้าใจบ่ว่าชีวิตลูกผู้ชายเฮานี่เวลาสิออกไปหาผู้สาวหรือว่าสิออกไปหาหมู่นี่เฮาก็ต้องเอาไม้มากันหมาเข้าใจบ่
อ๋อ เขาเป็นใหม่ตัวเป็นหมา
ตลก
แจ๋ว
ก็เลยโทรให้เสียตีมาหานะครับผม
ครับผม
พอดีคนนัดผู้สาวคนหนึ่งไว้แบบงามแห้ง งามแบบว่านมใหญ่ซ้ำหมี ประมาณนั้นละนาฮักแห้ง
เด็ด เด็ดมันบ่
แล้วก็เป็นสาวอุบลนำ สาวอุบลนี่เขาบอกว่าสวยน่ารักสวยใสไร้ริ้วรอย จากท้ายทอย
จากท้ายทอยยันล่องดาก
ยันร่องตูด
แจ๋วเดี๋ยวดังโดนเป็นยังไงวะเนี่ย
นะฮะ ฮะ ดังคอยนะ แดงๆนี่บ่
แมน
โอเค เดี๋ยวสิเดินทางพาไปจังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวเขาสิเปลี่ยนใจซะก่อนเพราะว่าเขาให้มาหานะ
ครับผม ครับผม
ครับผมไปไปเบิ้ง
ตอนนี้ห้องใส่เดียวเนี่ยมึงทั้งหนาลูก
ตอนนี้อันเพื่อกันถล่มแล้ว
มึงสะพานลูก
แต่ว่าตอนนี้น้องเขาถ่าเขาเลยเด้
ถ่ายข้างหน้าแล้ว
เขาถ่ายอยู่ทางหลังมั้ง
ข้างหลัง
ข้างหน้าแล้ว
แต่โลกไอ้หนูน้อย
เดี๋ยว เขาต้องโทรไปถามเขาก่อนเด้ว่าเขาถ่ายอยู่ใส่นะครับ แต่ว่าหมูเฮามาสี่คนนี่เขาสิตื่นบ่นี่
อยากเขาเรียนนี้อยู่
อยากเขาเรียนนี้เดี๋ยวโทรเลยโทรเลย
จัด
โทรว่าเขาอยู่ใสนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์หาผู้สาวกันครับพี่น้องนัดเพื่อนไว้ซะนี่เดี๋ยวนี้
ฮัลโหลค่ะ
โบ้ยเสียงหวานจ้วย
ฮัลโหล เสียงหวานจ้วยเลยนะครับผม
เบิ้งหวานจ้วย
อยู่ที่ไหนแล้วครับ
เอาวันไหนจะมาคะ
อ๋อรออยู่ที่ไหนครับนี่
เราอยู่เมซอนค่
อ๋อป่าอเมซอนใช่ไหมนี่
ป่าอเมซอนค่ะรออยู่รอนานมากโดนเติบแล้ว
อ๋อ โอ้โดนเติบแล้ว
อุ้ยโดนเติบ
ม้อยงอกหมดแล้ว
ว้า
ลอยจนหมอยงอก
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ก็เร่งรีบจนควยเสียกเหมือนกันแหละ แต่งตัวมายังไงครับวันนี้
โอ้ยเซิงเลยวันนี้นะ
อุ้ยเซิงเลย
อุ้ยพร้อมเสือง
พร้อมเซิงด้วย ถ้าพร้อมเซิงถ้าพร้อมเซิงพี่ก็พร้อมเปย์นะจ๊ะแก้ว
มาว่ะ ไง
ได
เปขาด
เป้ย์ขาดเลย
แล้ว
โอเคครับผมเจอกันครับ
ครับ
แค่นี้นะครับผม
ครับจุ๊บจุ๊บ
บู
ปื้ย
หายท่าหายท่าครับพี่น้องเดี๋ยว
จุบจุบมึง
มึงสิหูเดี๋ยว
แกเอาแนวเนี่ย
เจอแน่เสียกเดี๋ยว
มาว่ะ
เอาให้ลืมบานเลขที่ไปเลยจ้าสาวอุบลเขาว่าเด็ดเด้สาวอุบล เอาละครับมาฮอดแล้วครับพี่น้องปตท.สถานที่นัดพบจิ๋มของเรา เดี๋ยวตีดูมันตื่นเต้นนิดนึง
เนี่ยนะครับสถานที่นะครับผม
สถานที่
ที่
โอ้โห
ลูกไอ้หนูน้อยเพื่อนเล่นหรือไงเนี่ย
ตลกมากไหม พี่ว่าไงเพื่อนพี่ว่าไงเพื่อน
เฮ้ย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 เกินไปแล้วหนูน้อย พอแล้ว
เอาละครับนี่คือภารกิจวนหาจิ๋มของเราที่เราได้นัดไว้
ตลก
หน้าตาไหมโอ้
คุยเคมมารีสวยมากเลยครับเนี่ย
แคมมารีโอ้
ไอ้แคมมารีอ๋อ
แคมมารีเข้มอีหลี
แคมมิเลียแคมดำปี ตลกมาเข้าไปหาผู้สาวพี่น้อง
ไปหาผู้สาวก็โอ้ยผู้เดียวนั่นผู้เดียวสงสัยแมนนั่งถ่ายอยู่ผู้นี้นั่น
ใส่เขาอยู่ใส่ล่ะ ใส่
เดี๋ยวนะให้เขายางมาหนีดีกว่าคนหลายปะเขาจีถ่ายรูปสิดิ เดี๋ยวเป็นข้าวเป็นข้าวกันมานกแน่กะจีได้แก้ข้าวแก้ข้าว
แก้ข้าวพร้อม
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย
โอ้ถึงหน้าเซเว่น
เซเว่น
เอาเซเว่นยางมาได้ไหมยางมาหาพี่ได้ไหมยางมาคนเยอะเดี๋ยวเขาถ่ายรูปเดี๋ยวมันจะเป็นข่าวอ่ะเข้าใจหรือเปล่า
เซเว่น เดี๋ยวถ่ายรูปไปฟ้องเมียพี่อ่ะ
รีบมารีบมา แก้วแนวนี้คุยกันรู้เรื่อง
เดี๋ยวก็ถ่ายรูปไปฟ้องเมียพี่
เฮ้ยนู่นไง
เฮ้ยขาวจุดพูนลีพีเลยนะนี่
เขาจูนพูนเลยนั่นนมหรือลูกนิมิต
โอ้ย
โถ
ในลองพูดกระจกลงหน่อยดิ
บักแตงโมคักๆนะนี่
ใส่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับบาสนี่บ่เตะชุดนี้เลยบ่
สวัสดีค่ะ ชุดนี้เลยค่ะ
เอาอีกเอาอีกในกระจก
เซิงเลยค่ะชุดนี้
พร้อมเชื่องเลย
หอมเซิงเลย
อู้จะว่า ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถนั่งข้างหลังเด้อ
เดี๋ยว โมเลน
เอาอีหยังเดี๋ยวยังโอ
อ๋อเปิดโอ้กาส
เป็นหูงานเป็นหูงาน
อ๋อหัวงานนี่แจ๋ว
หูงานหูงานแก้ว้
โอ
แก้วหูงาน
น่ารัก
เขาให้นั่งกลางเหรอ
เอ้า เมื่อสันวันดี วันดีที่อมุตตโต
อามุด
ตรกอันนี้เป็นตรกไม่จันเป็นไงสบายดีเนาะ
ไหนพี่
โอ้นายพี่วะโอ้
ไหนพี่
ได้อยู่พี่ได้
แก้ว เรียบร้อยครับผมเหงื่อเข้าได้ขึ้นรถเรียบร้อยหาโรงแรมเลยเร็ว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  จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ ชื่อหยังครับนี่ชื่อหยัง
น้องส้มค่ะ
อ้าวไหนบอกน้องเปรี้ยว
ส้มเปรี้ยวไงคะ
ส้มเปรี้ยว
อ๋อส้มเปรี้ยวเค็มไหม
ค่ะ ไม่เค็มค่ะต้องลอง
กบเกินแน่
โอ้ยอย่าว่าน้องเปรี้ยวลุกขึ้นได้ไหมครับผม
ทำไมอ่ะ
มานั่งทับหัวใจพี่อยู่
อืม แก
แก้วแนวนี้ ครับผมภารกิจในมือนี้นะครับเราจะพาน้องเปรี้ยวสุดสวยของเรานะครับผมไปกินกาแฟเฮ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นเบาได้เบาเบาบ่ได้เอาแมงเลย
ได้เหรอ
แก้ว
แก้วแนวนี่
ภารกิจในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาน้องเปรี้ยวไปที่อำเภอพิบูลมังสาหารเพิ่งไปครั้งแรกใช่ไหมไม่เคยไปเลยเหรอคนอุบลไม่เคยไปเลยเหรอ
ไม่เคยไปค่ะ
โอเคเดี๋ยวไอ้ซองนี่พาไปน้องมันนี้เนาะ
คือสิน่ารักแท้
โอ้ยน่ารักนี่
เฮ้ยน่ารักมาพ่อนะ
ไหนยัง
นาย เพลงไหนน้อนี่เขาจังสิได้เป็นแฟนกันนี่
กระเป๋าหนังไหมล่ะ
โอ้กระเป๋ากันนะกูแล้วนี่ มีแต่เหรียญ ก้าว
เปไหวไหม
เปไหวไหม
ใช
เปไห่นเปนอนอู่ใช่ไหมแบบเปอู่ใช่ไหม
เปแบบป๋าแบบปั้มหน่อยแบบเสียๆอย่างเงี้ย
อ๋อแบบป่า โอ้ยไม่มีจะแดกนะแต่แปลกเพื่อนชอบเรียกเสียเสียขาดจังปองแจงแปง1,000
จังแป้ง
บาทไปเลย
ในห้องแก้ม
ในหอมแก้มมาซื้อนี่โอ้
นี่หอมแก้ม
แมน
โห
ผู้บอกคือเลยวะ
บ่คือบ่ผ่านเนาะ
บ่ผ่านบ่ผ่าน
1,000 ให้หอมแก้มเอา2,000
2,000เห็นอย่างว่าให้จุบปาก
ให้จูบปาก
หุยจูบปากด้วยหุยมาว่ะเริ่มมาแล้วเว้ย
เขาเริ่มมาแล้วค่อยยังชั่วนิดนึง
คอยยังชัว
ค่อยยังชั่วนิดนึง3,000ไปเลย
ก็ยัง สี่คนเลยสนะ
เอาอีหลีบ่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเบาได้เบาไอ้หนู กระจอกว่าพี่ของแท้
ป๊าบ
ให้ซอยไปได้เส้นหนึ่งไอ้เส้นสุดท้ายเนี่ย
ให้ซอยเส้นหนึ่ง บ่มีเงินให้บ่
บ่มีเงินให้
เอาอาจารย์หลอนสายจุยเป็นหยังคือนางขับรถแนวนั้นน่ะ
จูแข็งครับ เฮ้ยยังกว่า
ยังก็
จูแข็งจูแข็งจูแข็ง
ไอ้แจ้
เอาไอ้ คือนั่งแบบนั้น
เอาการแสดงซื้อ
การแสดงซื้อ แม่นบ่
จะไปหลิ่นยังหมากมายกันแสดง
เอาอีหลี
ดีแล้วการแสดงเนาะ
เฮีย
ล่ะ
บ่คิดยังดอกกันวะ
บ่
คิดว่า
แม่
ตอนนี้ลุกบ่ได้ไหม
เพราะ
เป็นแข็ง
คิดกันเลยว่ะ
โอ้ยกระดังนั่งท่านี่ล่ะ แก้ว
ขออนุญาตยุ่ม
อย่าอยู่
กัดแก้วแล้วยุ่มดากด้วยนะ ติดกล้องไอ้สัส เอาละครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเลยครับเถียงนาพี่จอนนี่มือปราบนะครับไปะ
อำเภอพิบูลมังสาหาร
น้ องสมเปรี้ยว
ถึงแล
ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับผมนั่งรถโดนปะ
้ว ไม่เท่าไหร่นะ
ถ้าใช้เวลาจากอุบลราชธานีก็จะประมาณ
ไม่
2 ปี
1 ชั่วโมงแต่ถ้าจากบ้านเราก็2
อ๋อ1 ชั่วโมง
ปี
2 ปีกว่า
ปีกว่าจะถึง
นะครับเพราะติดหีอยู่บนปีหนึ่ง
เกินไป
นะ
ว้าวคือ
ลง อู้ ยอดสวัสดีครับคุณพ่อครับผมอู้บ่พ่อลูกพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับช่องซ่องดูฮี่ครับ
ครับผมอันนี้ช่องคลอดได้พอ
ช่อง
<laughs> มื้อนี้อย่าบอกไปเด้อ พาผู้สาวมาเที่ยวด้วยนี่มื้อนี้
ว่าโอ้
แม่น
พามาแต่ละคนคือมีแต่ผู้งามๆ
ไม่
มาแล้วแสดงว่าเห็นเรื่อยนะเนี่ย
พ่อ กับสิมักตัวละเนาะเอ้
เอ้ยวันนี้อ่อนซ่อนน้ำนั่นดอก
ยเป่านั่นนี่ ครอบครัวกันแตกไปเลยเนาะ เดี๋ยวสิพาผู้สาวไปกินหยังทางในก่อนเด้อพ่อเด้อ
เอาหุ่นละทางเลื่อนมากเลยลูก
โอ้ครับผมนี่ครับวันนี้นะครับผมพี่จอนนี่ไม่อยู่ครับ เพราะว่าไปติดภารกิจที่จังหวัดอุบลราชธานีเราเป็นตำรวจเนาะเราก็สิไปหาจับโจรจับหยังแต่ว่าหมู่เฮาบ่ได้เป็นตำรวจเขาก็สิไปหาจับนมอย่างเดียวนะครับบรรยากาศดีบ่
แมน แมน
ดีมาก
ไอ้ก็ว่าบรรยากาศมันก็ส่งใหญ่ๆเนาะ
เป็นตาเนาะ
จะมีมอง
เป็นตาหยัง
เป็นตาเสื่องเนาะ
เว้ยเอาสร้างเรียบร้อยบ่
สั่งแล้วพี่ซองค่ะจ่ายตังค่ะ
ให้อาจ่ายบ่นี่ครับผม เอาละครับผมตอนนี้เฮาก็อยู่เถียงนาพี่จอนนี่นะครับผมอำเภอพิบูลมังสาหารเฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
ผู้สาวเฮาไปใส่ล่ะเดี๋ยวนัดมา
เฮ้ยโอ
เอาสูตรใดอีก
้ ยหลายกาดนักนะ
โอ
เกินไป้ โอ
เกินไปลูกน้องกูแต่ละคนไอ้หน้าหมี
้
เฮ้ยบักร้อนมึงเฮ็ดหยังนี่ ของไอ้ของไส้บักฮานี่ปล่อยมือ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เก็บใส่ถุงไว้
เก็บใส่ถุงอีกโอ้แก้วคักแก้วคักเลยเขากำลังเกิดครับตอนนี้
เกิดโดนแล้ว
เกิดโดนแล้วบ่ครับ
เกิดโดนแล้วมันกำลังเกิด
เจ้าบ่เกิดโดนเหรอโอ้เหลือแต่หั่นเถาแล้วเจ้านี่
โตนะ ยัง
อู้เป็นไดดูดซ่าเขียวแสบบ่ครับผม
แซ่บถ้าจะดูแนวอื่นให้สิแซ่บ
ดูแนวอื่นแสบกว่านี้เป็น
แมนก็จะแบบจิบจับจิบจับจบจ้าจบจ้าเนี่ยแบบ ยุย
อุ้ย
น่ากลัว เอาเดี๋ยวกับเขามันละสิง่ายไปใช้ครับผม
มันจืนมันแสบเบิดโล
มันแฉะอีหยังแฉะ
แมน อันนั้นละ
ผมจะว่าอันใดล่ะ อันนั้นล่ะพะนะ เอาบัดนี้เปลี่ยนมองนังเนี่ยเป็นแนวใดครับอู้ขาวกว่าเก่าไหม
ไม่จืดแล้วดีขึ้นแล้ว
ไม่ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมไม่แฉะเลยใช่ไหม
ไม่เมียกแล้ว
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวก็ทื่นเอาจักบาทเนาะ เอาละกินสีอิ่มแล้วบ่นี่
อิ่มแล้ว
โอ้กินหลายคักเนาะนี่เนาะ
อ้าวสวัสดีครับ
เอา สวัสดีครับผมสวัสดีอ๋อเสียปูตัวนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยพี่ซ่องไหมครับสวัสดีครับ
ผมพานมมากินเขา
บาท
อย่าปากด้วยอย่าปาก
เดี๋ยวขนาดนั้นเรื่อยๆจักบาท
มานั่งใกล้ๆบ่มานั่งใกล้ๆบ่เป็นบุญตาแบ่งกันเฮาต้องแบ่งกันดิ
แม่นบ่
เออเอาต้องแบ่งกันเร็วๆเร็วๆมีหยังเฮาต้องแบ่งกันตัว เออมีนมมาปันกันกินเลยเท่านั้นตัว
บ่จบมาบ่จบผู้งามแต่
โอ้ย
โอ้ย
เกินไป เจ้าอ่ะเจ้าอ่ะ
แก้วเนี่ย
แจ๋วแจ๋ว
เรียบร้อยครับผมนี่คืออาหารของเถียงนาจอนนี่ครับเบิร์ดนี่กับราคานี่ครับผมพี่น้อง779 บาท
ผู้ใดใจเนี่ย
เอากะสิแม่นเสียตีวะ
โอ้ยโยาด้วย
เอาข่อยจ่ายเองก็ได้หยอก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 
แล้วจะไม้กันลอยอยู่
เดี๋ยวไอเอาเงินให้ไปจ่ายครับผมไม่ยากหรอกครับอ่ะ บ่ต้องทอนเด้อ
ที่เหลือไม่ต้องทอนใช่ไหม
ที่เหลือเอาไว้ซื้อถุงยาง
อ๋อได้
ถุงยางที่อยู่ในเซเว่นโอ้ย
อ๋อ
คิดลึกไปได้อายกับธรรมะธรรมโมเนาะ
ยอมยอมยอม
พนะ
หน้าไม่ทำมาเลยได้
โอ้แรงมากแม่
เอาไหนเอาไหนด้วยเอาไหนเฮา สิแวหรือบ่แว
ชี ชีชี
ฮะ
ชี
เอาเลยบ่
เวช
คอยคิดคือเจ้าเลยนี่
นานประมาณก็อีกอย่าง
อิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยนะครับสลาน้องเปียวไป้าสัน
อิ่มแล้ว
มามามาเร็ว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 
ใจเย็นทิศ
เร็วเร็วเร็ว
ใจเย็น
เร็ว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 
ใจเย็น
เร็วเร็ว
ทิศ
ฮะ
หูไร
เป็นหยัง
หูไร
เป็นหยังคือบ่ได้
เอาก่อน
ถึงเวลาที่เขาจะต้องทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน แก้วใส่ว่าที่ไหนไอหอมแก้ม
ใครบอก
เอ้าตกลงกันไว้ดิเงินก็ให้ไปแล้วแม่
ผู้ใดว่าฉันบอกว่าคนนี้จ้า
คนไหน
คนนี้
เนี่ยบักนายขี่กระลิ้นแป้วนี่นะ
เนี่ยแบบนี้แหละสเปคเลย
เอ้าคือว่าจังสัน
สเปคเป็นตะลูปคำแบบ
โอ้เสียดายดิโอ้ตายผ่านดี
ถึงตัวไอ้เนี่ยเขา
เลี้ยงเขาบักหลายบาทเลย เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเสียสละเพื่อลูกน้องเทื่อนึงก็ได้ เอาปิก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 เอาไอ้หอมเทื่อนึงเร็วๆบักละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาว่ะมาว่ะเกินไปหัวหน้าอู้ยบ่ได้บ่ได้
เสียดีแน่
แก้ว
แก้วเนี่ย
มาว่ะมาว่ะ
ไอ้บอกคนขับรถยางหอมแก้มแล้วอย่า
บ่ได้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 
ไอ้คนคนนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยบ่ได้เฮ้ย
โอเคครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์กดติดตามช่องซองดูฮี Channel น้ำด้วยครับเด้อที่เล่นไปก็เป็นการแสดงครับเพื่อให้พี่น้องมีความสุขความมวลซืนกับชีวิตครับชีวิตอย่าไปเครียดมากครับผมอันไหนปล่อยว่างได้ก็ควรปล่อยว่าง อันใดปล่อยว่างบ่ได้ก็บ่ต้องปล่อยว่างนะครับชีวิตของเฮาจะต้องก้าวไปข้างหน้าดีกว่าเหยียบขี้หมาอยู่ที่เดิมครับวันนี้พวกเรา3คนลำล่าพี่น้องไปก่อนนะครับผมวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับแก้ว
ไอ้ว่าเป็นการแสดงบ่ว่าไง
กลัวแบบบอแบบแนมแบบนึง แบบแนมเออเร็วๆไป
จัด
เอาเลยจอดเลยทีเฮ้ย